สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่หกซึ่งเกี่ยวกับตราหกดวงแรกครับ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมอย่างสมบูรณ์แบบและทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับความหวังที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีในพระคริสต์ท่ามกลางการพิพากษา ขอพระองค์ประทานสติปัญญาแก่จิตใจและประทานความเข้าใจแก่ความคิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะเข้าใจพระลักษณะและพระประสงค์ของพระองค์ พร้อมทั้งขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจพระองค์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น แม้ในยามยากลำบาก กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในขณะที่เราปรารถนาความยุติธรรมและหวังพึ่งพาผู้มีอำนาจในโลกนี้เพื่อให้ธำรงไว้ซึ่งสิ่งที่ถูกต้อง แต่โลกที่เสื่อมทรามใบนี้กลับมักทำให้เราต้องผิดหวัง แม้กระทั่งความพยายามที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็ยังบกพร่อง ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถพึ่งพาความยุติธรรมอันไร้ที่ติของพระเจ้าได้เสมอ ซึ่งในขณะที่พระธรรมวิวรณ์ได้เปิดเผยความจริงอันน่าสลดใจของการพิพากษาที่กำลังจะมาถึง พระธรรมเล่มนี้ก็ได้เตือนเราถึงการปกครองโดยสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าเหนือประวัติศาสตร์ และการจัดเตรียมความรอดด้วยความเมตตาเอ็นดูของพระองค์ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง พระพิโรธที่นำมาซึ่งการสูญเสีย ส่วนที่สอง เสียงเรียกร้องความยุติธรรม และส่วนที่สาม การล่มสลายของสรรพสิ่ง ข้อความสำคัญคือ พระเยซูเพียงผู้เดียวทรงจัดเตรียมที่ลี้ภัยจากพระพิโรธของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึง ส่วนที่หนึ่ง พระพิโรธที่นำมาซึ่งการสูญเสีย ประเด็นที่หนึ่งคือการสูญเสียเสรีภาพ ข้าพเจ้ามองดูขณะพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงที่หนึ่งของตราทั้งเจ็ดออก หลังจากอัครทูตยอห์นได้เห็นภาพขณะพระเมษโปดกที่ทรงรับม้วนหนังสือแล้ว เขาก็ได้เห็นการแกะตราของม้วนหนังสือนั้น ซึ่งเป็นการปลดปล่อยการพิพากษาที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนมองว่าการพิพากษาดังกล่าวเป็นเหมือนคลื่นที่มาเป็นระลอก ขณะที่บางคนมองว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ผสมผสานระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคต อย่างไรก็ตาม ในวรรณกรรมพยากรณ์นั้น จุดสนใจไม่ได้อยู่ที่การถอดรหัสสัญลักษณ์ทุกอย่าง แต่อยู่ที่ความจริงอันชัดเจน นั่นคือ จุดจบเป็นสิ่งที่แน่นอน แล้วพระธรรมวิวรณ์ก็ได้เปิดเผยพระเยซูผู้ทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ แล้วข้าพเจ้าได้ยินหนึ่งในสิ่งมีชีวิตทั้งสี่กล่าวขึ้นด้วยเสียงเหมือนฟ้าร้องว่ามาเถิด ข้าพเจ้ามองไปเห็นม้าขาวตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ถือธนู เขาได้รับมงกุฎแล้วควบม้าไปอย่างผู้พิชิตที่ตั้งใจออกไปพิชิตศึก เมื่อพระเมษโปดกทรงแกะตราสี่ดวงแรก สิ่งมีชีวิตทั้งสี่กล่าวสลับกันว่ามาเถิด แล้วม้าตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับการแกะตราแต่ละดวง โดยม้าแต่ละตัวมีสีแตกต่างกัน ได้แก่ สีขาว สีแดง สีดำ และสีเขียวหม่น ซึ่งแต่ละตัวดูเหมือนจะแสดงถึงแง่มุมต่างๆของการพิพากษาของพระเจ้า ม้าตัวแรกมีสีขาว และผู้ขี่ม้ามักได้รับการเชื่อมโยงกับการพิชิต ซึ่งนักวิชาการถกเถียงกันว่า นี่เป็นการอ้างอิงถึงพระคริสต์ ผู้นำของโลกหรือปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ข้อโต้เถียงก็คือ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบเก้า ได้พรรณนาว่าพระเยซูทรงขี่ม้าขาว อย่างไรก็ตาม คำว่ามงกุฎที่ใช้ในที่นี้แตกต่างจากคำที่ใช้กับพระเยซูในบทที่ สิบเก้า ทำให้บางคนเชื่อว่าผู้ขี่ม้านี้คือผู้พิชิตปลอม ซึ่งอาจเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ภาพนี้จึงเป็นการบอกล่วงหน้าถึงช่วงเวลาที่ผู้นำโลกจะลุกขึ้นเพื่อพิชิตอาณาจักรต่างๆ ประเด็นที่สองคือการสูญเสียสันติภาพ เมื่อพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงที่สอง ข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตตนที่สองกล่าวขึ้นว่ามาเถิด แล้วม้าอีกตัวหนึ่งก็ออกมาเป็นสีแดงเพลิง ผู้ขี่ม้านี้ได้รับอำนาจที่จะนำสันติภาพไปจากโลกและทำให้มนุษย์เข่นฆ่ากัน ผู้นี้ได้รับดาบเล่มใหญ่ ม้าสีแดงสื่อถึงสงครามและการนองเลือด ซึ่งจะนำสันติภาพออกไปจากโลก ดาบที่ผู้ขี่ม้าถือเป็นตัวแทนของความรุนแรงและการทำลาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์หันมาทำร้ายกันเอง ถึงแม้การพิพากษานี้จะน่าหวาดกลัว แต่ก็ได้เตือนเราว่าพระเจ้ายังทรงควบคุมสถานการณ์ และยังทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุด เมื่อเรามองดูสถานการณ์โลกในวันนี้ เราก็จะเห็นการสูญเสียสันติภาพในรูปแบบต่างๆ รวมถึงสงคราม ความขัดแย้ง และความรุนแรง ซึ่งธรรมชาติบาปของมนุษย์เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งทุกอย่าง และพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวทรงเป็นคำตอบที่แท้จริง กล่าวคือผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์จะพบสันติสุขและความพึงพอใจได้ แม้ในท่ามกลางความขัดแย้ง เพราะพวกเขาวางใจในพระสัญญาแห่งความมั่นคงปลอดภัยชั่วนิรันดร์และการพิพากษาอันชอบธรรมเมื่อพระองค์จะเสด็จกลับมา ประเด็นที่สามคือการสูญเสียเสบียงอาหาร เมื่อพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงที่สามข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตตนที่สามกล่าวขึ้นว่า มาเถิด ข้าพเจ้ามองไปก็เห็นม้าดำตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ถือตราชูอยู่ในมือ และข้าพเจ้าได้ยินเสียงซึ่งดูเหมือนดังขึ้นจากท่ามกลางสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ว่า ข้าวสาลีลิตรละหนึ่งเดนาริอัน ข้าวบาเลสามลิตรหนึ่งเดนาริอัน แต่อย่าทำให้น้ำมันและเหล้าองุ่นเสียหาย นิมิตนี้นำเสนอแนวโน้มของความยากจนและการกันดารอาหาร ซึ่งจะเกิดขึ้นตามหลังสงครามและการล้มคว่ำของรัฐบาล อันจะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรง เสียงประกาศในพระธรรมตอนนี้บ่งบอกถึงความผันผวนทางเศรษฐกิจ และความท้าทายในการจัดหาปัจจัยพื้นฐานที่สุดให้กับประชาชน ข้าวสาลีและข้าวบาเลเป็นอาหารหลัก แต่กลับมีราคาสูงลิ่ว โดยหนึ่งเหรียญเดนาริอันซึ่งมีค่าเท่ากับค่าจ้างหนึ่งวันนั้น เพียงพอสำหรับซื้ออาหารให้ตนเองเท่านั้น และไม่มีเหลือสำหรับครอบครัวเลย อย่างไรก็ตามคำสั่งที่ว่า แต่อย่าทำให้น้ำมันและเหล้าองุ่นเสียหาย ได้แสดงถึงพระคุณของพระเจ้าในการจำกัดการพิพากษา พระเมตตาของพระเจ้ายังคงส่องประกายแม้ในยามยากลำบาก ประเด็นที่สี่คือการสูญเสียชีวิต เมื่อพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงที่สี่ข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตตนที่สี่กล่าวว่า มาเถิด ข้าพเจ้ามองไปเห็นม้าสีเขียวหม่นตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ชื่อว่าความตาย และแดนมรณาตามหลังผู้นี้มาติดๆ ทั้งสองได้รับอำนาจที่จะเข่นฆ่าหนึ่งในสี่ของโลก ด้วยดาบ การกันดารอาหาร และโรคระบาด และด้วยสัตว์ร้ายแห่งแผ่นดิน สีเขียวหม่นเป็นสีแห่งความตาย ผู้ขี่ม้ามีชื่อว่าความตาย และแดนมรณาตามมาใกล้ๆ ซึ่งแดนมรณาอาจหมายถึงนรก อันเป็นการแยกขาดจากพระเจ้าอย่างถาวรสำหรับผู้ที่ไม่ได้มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต หรืออาจหมายถึงอุโมงค์ฝังศพ แดนคนตาย และสถานที่ทรมานคนชั่ว ความตายและแดนมรณาได้รับอำนาจที่จะเข่นฆ่าประชากรโลกหนึ่งในสี่ด้วยวิธีต่างๆ การสูญเสียชีวิตนำมาซึ่งความพินาศในระดับโลก แม้เป็นภาพที่น่าสลดใจ แต่เราสามารถพบการปลอบโยนได้ในข้อเท็จจริงที่ว่าพระเจ้ายังทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมีการกล่าวว่าหนึ่งในสี่ แม้ในสถานการณ์แห่งความตายและการทำลาย พระเจ้าทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือชีวิตและความตาย และชีวิตของเราก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในพระธรรมเศคาริยาบทที่ หก ข้อ หนึ่งถึงแปด เราพบภาพที่มีทั้งความแตกต่างและความคล้ายคลึงกับพระธรรมวิวรณ์ตอนนี้ กล่าวคือ ความแตกต่างได้แก่ พระธรรมเศคาริยาแสดงภาพของรถม้าศึกสี่คันจากภูเขาทองสำริดสองลูก และมีการกล่าวถึงวิญญาณทั้งสี่ ในขณะที่พระธรรมวิวรณ์แสดงภาพม้าสี่ตัวที่ปรากฏเมื่อมีการแกะตรา และมีการกล่าวถึงผู้ขี่ม้าทั้งสี่ ความคล้ายคลึงได้แก่ พระวจนะทั้งสองตอนแสดงภาพของตัวแทนที่กระตือรือร้นในการนำการพิพากษาของพระเจ้ามาสู่โลก และมีการกล่าวถึงสีทั้งสี่สีเกือบจะตรงกัน ยกเว้นสีเขียวหม่นในพระธรรมวิวรณ์และสีด่างในพระธรรมเศคาริยา นอกจากนี้เรายังเห็นการบรรยายถึงสถานการณ์ที่น่าวิตกในช่วงวาระสุดท้ายในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่งถึงแปด เช่นเดียวกับในพระธรรมวิวรณ์บทที่ หก ข้อ หนึ่งถึงแปด ซึ่งกล่าวถึงสงคราม การต่อสู้กันระหว่างประเทศต่างๆ การกันดารอาหาร ภัยธรรมชาติ และพระเมสสิยาปลอม ภาพคู่ขนานเหล่านี้สะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียวแห่งข้อความของพระเจ้าในพระคัมภีร์ พร้อมทั้งยืนยันถึงสิทธิอำนาจสูงสุดของพระองค์ การพิพากษาของพระองค์ต่อผู้ที่ปฏิเสธพระองค์ และความรอดของพระองค์สำหรับผู้เชื่อผ่านทางพระเยซูคริสต์ จากการพยากรณ์เรื่องการพิพากษา เราสามารถสรุปประเด็นสำคัญได้แก่ หนึ่ง การพิพากษาเกิดขึ้นซ้ำๆตลอดประวัติศาสตร์ โดยสงคราม การกันดารอาหาร หรือโรคระบาดจะเกิดขึ้นซ้ำๆในคนทุกรุ่น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่ร้ายแรงของบาป ในท่ามกลางการพิพากษาเหล่านี้ เราควรระลึกถึงพระลักษณะของพระเจ้า กล่าวคือพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของกษัตริย์ทั้งหลาย องค์สันติราช อาหารแห่งชีวิต และแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ สอง การพิพากษาไม่จำเพาะเจาะจงเสมอไป เพราะการพิพากษาที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องมุ่งเป้าไปที่บาป บุคคล หรือประเทศใดโดยเฉพาะ ด้วยเหตุนี้เราจึงควรหลีกเลี่ยงการคาดเดาพระประสงค์ของพระเจ้า แต่แทนที่จะทำเช่นนั้น เราควรอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองแก่เรา และให้พระองค์ทรงสอนเราว่าเราควรตอบสนองเช่นไร สาม การพิพากษาเป็นคำเตือนและคำเชิญ เพื่อเตือนถึงการพิพากษาครั้งสุดท้าย และเชิญให้เรากลับใจ ซึ่งพระคุณของพระเจ้าได้เปิดโอกาสให้เรารับฟังคำเตือนนี้ และหันมาพึ่งพาพระเยซูผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัยจากการพิพากษา หลักการที่หนึ่ง พระเยซูทรงสำแดงความรักและสิทธิอำนาจสูงสุดผ่านการปล่อยและการยับยั้งการพิพากษา ในท่ามกลางความพินาศเราสามารถวางใจในความรักที่มีสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า เราสามารถขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงยับยั้งสำหรับการปกป้องคุ้มครองสำหรับการจัดเตรียมและสำหรับพระเมตตา ขณะที่เรามองเห็นการพิพากษาเหล่านี้อย่าลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้ชี้ไปยังการพิพากษาสุดท้ายที่กำลังจะมาถึงเมื่อพระคริสต์จะเสด็จกลับมาเพื่อทำลายความชั่วร้ายอย่างสมบูรณ์ แต่ในระหว่างที่เรากำลังรอคอยวันนั้นเราได้รับการทรงเรียกให้ตอบสนองในความเชื่อด้วยการร้องเรียกพระเยซูพระเมษโปดก พระองค์เพียงผู้เดียวทรงสามารถช่วยเราให้รอดพ้นจากพระพิโรธที่กำลังจะมาถึงได้ พระเจ้าทรงกำลังเรียกคุณให้เผชิญหน้ากับสิ่งใดด้วยความกล้าหาญเมื่อคุณตระหนักว่าพระบิดาและพระบุตรทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือทุกสิ่ง ส่วนที่สองเสียงเรียกร้องความยุติธรรม ประเด็นที่หนึ่งคือคำถามของมรณสักขี เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่ห้าข้าพเจ้าเห็นภายใต้แท่นบูชามีดวงวิญญาณของบรรดาผู้ถูกฆ่าเพราะพระวจนะของพระเจ้าและคำพยานที่เขายึดถือ ภายใต้แท่นบูชามีดวงวิญญาณของมรณสักขีที่ถูกฆ่าเพราะความเชื่ออันแน่วแน่และคำพยานของพวกเขา อย่างไรก็ตามถึงแม้ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับการทรงเรียกให้สละชีวิตทางกายภาพเพื่อความเชื่อ แต่ผู้เชื่อทุกคนได้รับการทรงเรียกให้ตายทุกวันด้วยการสละความปรารถนาแผนการและลำดับความสำคัญต่างๆของตนเองในการดำรงชีวิตเพื่อพระคริสต์ ถึงแม้การถวายตนเองเป็นเครื่องบูชาประจำวันจะเป็นสิ่งที่ท้าทายแต่ก็ทำให้เราพึ่งพาความสัตย์ซื่อของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นและเป็นการประกาศถึงความทรงคุณค่าของพระองค์ โดยการเสียสละสูงสุดของพระเยซูเป็นสิ่งที่ผลักดันเราให้คงความซื่อสัตย์แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มรณสักขีเหล่านี้ร้องด้วยเสียงอันดังว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เจ้าชีวิตผู้ทรงบริสุทธิ์และทรงสัตย์จริง อีกนานเท่าใดกว่าพระองค์จะทรงพิพากษาชาวโลกและแก้แค้นให้พวกเราผู้หลั่งเลือดพลีชีวิต พวกเขาร้องขอองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดให้ทรงแก้แค้นให้พวกเขา พวกเขาหวังให้ความยุติธรรมและการพิพากษาอันชอบธรรมของพระเจ้ามาสู่โลกนี้ พวกเขาปรารถนาให้พระวจนะของพระเจ้าได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงเพื่อผู้คนจะได้รู้จักและเชื่อฟังพระองค์ คำวิงวอนของมรณสักขีเหล่านี้สะท้อนความปรารถนาอันเป็นสากลสำหรับความยุติธรรมท่ามกลางสถานการณ์ที่ความอยุติธรรมดูเหมือนจะมีชัย ซึ่งประชากรของพระเจ้าจะยังคงทนทุกข์จนกว่าพระคริสต์จะเสด็จกลับมาเนื่องจากบาปยังคงทำลายล้างและความปรารถนาเพื่อความยุติธรรมของเราก็สะท้อนถึงพระทัยของพระเจ้า ประเด็นที่สองคือคำตอบที่มีสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า จากนั้นแต่ละคนได้รับชุดสีขาว และพระองค์ตรัสบอกให้พวกเขารอต่อไปอีกหน่อย จนกว่าเพื่อนผู้รับใช้และพี่น้องซึ่งถูกฆ่าแบบเดียวกับพวกเขาจะครบจำนวน เหล่ามรณะสักขีได้รับการตอบสนองด้วยการได้รับชุดสีขาว ซึ่งน่าจะเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์และความชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ผู้ทรงประกาศให้ผู้เชื่อเป็นผู้ชอบธรรมผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระบุตรบนไม้กางเขน ผู้เชื่อทุกคนยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าโดยสวมใส่ความชอบธรรมของพระคริสต์ มรณสักขีเหล่านี้ได้รับการแจ้งให้รอคอยจนกระทั่งพระพิโรธของพระเจ้าจะเสร็จสมบูรณ์และจนกระทั่งจำนวนของมรณสักขีจะครบจำนวน สิ่งนี้เผยให้เห็นสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า การทราบทุกสิ่งของพระองค์และพระสัญญาแห่งความยุติธรรมในเวลาอันเหมาะสมของพระองค์ พระเจ้าทรงอดทนรอคอยเพื่อให้โอกาสแก่ผู้คนในการกลับใจใหม่และรับความรอดโดยทรงทราบและทรงนับทุกคนที่สละชีวิตของตนเพื่อพระประสงค์ของพระองค์ ส่วนการแก้แค้นนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเรา และความยุติธรรมของพระองค์จะเป็นจริงและสมบูรณ์ ถึงแม้การรอคอยจะเป็นเรื่องน่าเจ็บปวด แต่พระสัญญาของพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระองค์ทอดพระเนตรความทุกข์ของเรา ทรงห่วงใย และทรงเชิญเราให้นำคำถามและความเจ็บปวดมาหาพระองค์ พระเยซูผู้ทรงชนะความตายนั้นได้ทรงยืนยันกับเราถึงความรักและความยุติธรรมของพระองค์แม้ในท่ามกลางความล่าช้าและความทุกข์ยาก สำหรับผู้เชื่อทั้งหลายเราได้รับการทรงเรียกให้ติดตามพระเยซูโดยถือว่าความทุกข์ยากนั้นเป็นพระพรสำหรับเราเมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้อง ความทุกข์ยากเกิดขึ้นกับเราอย่างมีวัตถุประสงค์เพราะพระเจ้าจะทรงใช้ความทุกข์ยากเหล่านั้นเพื่อกลั่นกรองอุปนิสัยและทำให้ความเชื่อของเราลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งในที่สุดแล้วความทุกข์ยากก็จะนำเราไปสู่ศักดิ์ศรีและบำเหน็จยิ่งใหญ่ โดยพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมกำลังและทรงค้ำจุนเราทุกย่างก้าวที่เราเดินไป หลักการที่สอง พระเยซูทรงไว้วางใจได้สำหรับคำถามที่ยากของเราในขณะที่เรารอคอยความยุติธรรม เช่นเดียวกับเหล่ามรณะสักขีที่ได้รับการทรงเรียกให้รอคอย เราก็ได้รับการทรงเรียกให้ไว้วางใจกำหนดเวลาของพระเจ้า เรามีเสรีภาพในการนำคำถามที่ยากมาทูลต่อพระองค์ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราจะร้องทูลต่อพระเจ้าเมื่อเรากำลังเจ็บปวดหรือเมื่อเราไม่เข้าใจในความทุกข์ยากที่ยังคงดำเนินต่อไป และพระเจ้าก็ทรงเชิญชวนให้เรานำความเจ็บปวดและคำถามเหล่านั้นมาหาพระองค์ ด้วยความไว้วางใจว่าพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุด และทรงทราบว่าสิ่งใดที่ดีที่สุด นอกจากนี้ในระหว่างที่เรารอคอยนั้น เรายังได้รับการเชิญชวนให้ไว้วางใจว่าความยุติธรรมจะมาถึงในเวลาของพระองค์ และวิธีของพระองค์ คุณได้รับการปลอบโยนจากกำหนดเวลาที่มีสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า การทรงช่วยให้รอดของพระองค์ และพระลักษณะอันชอบธรรมของพระองค์อย่างไร ในขณะที่คุณประสบหรือสังเกตเห็นความอยุติธรรมและความทุกข์ยากรอบตัวคุณ ส่วนที่สาม การล่มสลายของสรรพสิ่ง ประเด็นที่หนึ่งคือการตอบสนองของโลก ข้าพเจ้าเฝ้าดูขณะที่พระองค์ทรงแกะตราดวงที่หก เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ดวงอาทิตย์กลับมืดดำเหมือนผ้ากระสอบขนแพะ ดวงจันทร์เต็มดวงกลายเป็นสีเลือด และดวงดาวในท้องฟ้าร่วงลงสู่พื้นโลก ดั่งมะเดื่ออ่อนร่วงลงจากต้นเมื่อถูกพายุพัด ท้องฟ้าม้วนตัวขึ้นไปดั่งหนังสือม้วน ภูเขาทุกลูกและเกาะทุกเกาะถูกเคลื่อนย้ายไปจากที่เดิม นี่คือภาพความวุ่นวายของจักรวาล อันเป็นสัญญาณว่าการพิพากษาของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว และหยุดยั้งไม่ได้ ถึงแม้คำอธิบายของอัครทูตยอห์นอาจเป็นเชิงสัญลักษณ์ แต่ก็แสดงชัดเจนถึงความยิ่งใหญ่ของสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า โดยสรรพสิ่งที่ทรงสร้างกำลังแตกสลายเนื่องจากพระพิโรธของพระเจ้า และไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะหลีกพ้นการพิพากษาของพระเจ้าได้ ประเด็นที่สองคือการตอบสนองของมนุษย์ จากนั้นบรรดากษัตริย์ของโลก เจ้านาย ขุนพล เศรษฐี ผู้ยิ่งใหญ่ และทุกผู้ทุกคนไม่ว่าทาสหรือไท ต่างมุดซ่อนในถ้ำ ในหลืบหินตามภูเขา พวกเขาร้องบอกภูเขาและหินผาว่า จงถล่มลงมากลบเราและซ่อนเราให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้น และพ้นจากพระพิโรธของพระเมษโปดก เพราะวันยิ่งใหญ่แห่งพระพิโรธของทั้งสองพระองค์มาถึงแล้ว และใครเล่าจะทนได้ ทุกคนกำลังหลบหนี ไม่ว่าจะมีสถานะหรือตำแหน่งในชีวิตอย่างไร ทุกคนเท่าเทียมกันหมด โดยพวกเขาทราบว่านี่คือพระพิโรธของพระเจ้า และพวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานพระพิโรธนั้นได้เลย ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่กลับใจใหม่ แทนที่พวกเขาจะแสวงหาที่ลี้ภัยในพระเจ้า พวกเขากลับเลือกที่จะหลบซ่อนจากพระองค์ นี่แสดงถึงความแข็งกระด้างของจิตใจ นี่คือผลลัพธ์อันน่าเศร้าสำหรับผู้ที่ปฏิเสธพระคุณของพระเจ้า โปรดระลึกว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ และทรงเป็นแหล่งของความช่วยเหลือที่น่าไว้วางใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้หรือในชีวิตของเรา พระเจ้าก็ทรงเป็นที่ลี้ภัยอันน่าเชื่อถือ และทรงเป็นป้อมปราการที่ปลอดภัย ในความทุกข์ยากของเรา พระเจ้าทรงเทกำลังของพระองค์เข้าสู่บรรดาบุตรทั้งหลายที่ได้คืนดีกับพระองค์ เพื่อจะทรงหล่อหลอมชีวิตของเราให้มีความบากบั่น มีอุปนิสัยที่พิสูจน์แล้วว่าใช้การได้ และมีความหวัง หลักการที่สาม พระพิโรธของพระเจ้าจะตกลงบนผู้ที่ปฏิเสธที่จะร้องขอพระเมตตา โลกนี้มีคนเพียงสองประเภท ได้แก่ ผู้ที่ร้องขอการอภัยและความรอดจากพระเยซู และผู้ที่ปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น การตัดสินใจเลือกของเราในเรื่องนี้จะกำหนดนิรันดร์กาลแห่งชีวิตของเรา พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทุกคนกลับใจใหม่ ซึ่งเราได้รับคำเชิญชวนให้หันมาหาพระองค์อยู่เสมอ แม้ในท่ามกลางการพิพากษา และในขณะที่เราเผชิญความวุ่นวายของโลกนี้ เราก็ยังได้รับคำเตือนว่าพระเยซูทรงยื่นเสนอที่ลี้ภัยแก่เรา คุณเตรียมพร้อมเพียงใดสำหรับวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า พระเมษโปดกทรงแกะตราหกดวงออกมา เพื่อแสดงผู้ขี่ม้า มรณสักขี และพระพิโรธ ข้อความสำคัญคือ พระเยซูเพียงผู้เดียวทรงจัดเตรียมที่ลี้ภัยจากพระพิโรธของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึง ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงครอบครองสรรพสิ่ง ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและพระเมตตาอันไร้ขีดจำกัด ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมที่ลี้ภัยให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านทางพระเยซูพระบุตรของพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยความกตัญญูและความเชื่อฟัง โดยไว้วางใจอย่างเต็มที่ในความรอดที่ได้รับจากพระองค์ และขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายในการแบ่งปันความหวังนี้แก่ผู้อื่น กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ